ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวการติดตั้งจอ Android นะคะ กับรถ City ปี 2015 ค่ะ ตอนนี้ลูกค้าเลือกเป็นจอ RAM 8 ROM 128 นะคะ นี้จะมีระบบกล้องถอยเดิมมาด้วยนะคะทีนี้ลูกค้าซื้อ CAN bus เพิ่มนะคะ ตัวกล้องถอยเดิมจะหมุนตามพวงมาลัยรถนะคะ แล้วลูกค้าก็ติดตัว sub box เพิ่มด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูค่ะ ปุ่มพวงมาลัยใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ค่ะ ปรับตรง sub box ตรงนี้ได้เลยนะคะ สามารถพักหน้าจอได้ค่ะ รองรับการเล่น2หน้าจอค่ะ กดค้างนะคะ แล้วก็สไลด์ออกมาแบบนี้ได้เลยค่ะ อีกหน้าหนึ่งเราก็เลือกเป็น Google Map นะคะ เต็มหน้าจอค่ะ กดค้างสไลด์ออกมาแบบนี้ได้เลย เคลียร์แอปสี่เหลี่ยมมุมซ้ายเหมือนเดิมค่ะ กดล้างทั้งหมดนะคะ จะเป็นการเคลียร์แอปค่ะ ทีนี้ก็จะเป็น Google Map นะคะ สามารถสั่งงานผ่านเสียงได้ค่ะ แอป FWIP TV ค่ะ ช่องฟรีทีวี 3579 นะคะ กดทดลองใช้งานฟรีได้เลยค่ะ กดทดลองฟรีนะคะ แล้วก็เลือกช่องที่เราต้องการรับชมได้เลยค่ะ การใช้งานขึ้นกับความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เราแชร์เลยนะคะ Netflix นะคะ ถ้าลูกค้ามีรหัสผ่านอยู่แล้ว ลงทะเบียนเข้าใช้งานได้เลยค่ะ ต้องการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมสามารถดาวน์โหลดผ่าน Play Store นะคะ ลงทะเบียน Gmail เข้าใช้งานได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามได้ที่ LINE แอดค่ะ @CarCamKorea หรือโทรมาที่เบอร์ 0924465664 ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ กล้องถอยสามารถปรับระดับได้เหมือนเดิมนะคะ ใส่ตัวแคนบัสเข้าไปค่ะ